ครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้มา เปลี่ยนน็อตไอ้ Honda Jazz ครับ นี่ครับ น็อตขาดสองตัว นะครับตัวแรกขาดไป หมุนออกขาด แต่ก็ใส่กันลงหลอกกระทะยางอะไรครับมาขาดอีกครับนี่ตัวนี้ นี่ครับนี่ตัวที่สองนี่ตัวแรก ขาดสองตัวเลยครับ โมโหครับว่าเป็นอหย่างครับล้อนี่ มันขี่ไปมันเสียงดัง ดังที่ยังลูกปืนแตกนี่นะครับผมสิเอาล้อออกแล้วก็สิมาแกะเบิ่งครับ <coughs> ว่ามันเสียงดังเกิดจากอหย่างแล้วก็น็อตขาดครับเฮ็ดให้น็อตขาดพร้อมครับขันปกตินี่แหละครับ จะเป็นอหย่างครับเฮ็ดให้น็อตขาดเดี๋ยวมาขันขันเบิ่งกันครับแต่สองตัวนี้ออกได้อยู่ครับผมล็อกเขาไปขึ้น เอาสิขันตัวนี้ออกขาดครับตัวนี้ขาดก่อนนี่ครับกำลังขาดเลยครับนี่เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวขึ้นแม่แรงแล้วครับ เอาตัวนี้ครับ เหมือนกันครับสาเหตุ นะครับฟังเสียง การที่ดินใจครับเห็นไหมครับ นี่นะครับผมมาสาเหตุ เพื่อให้น็อตขาดน้ำ เห็นไหม เดี๋ยวจะมาแกะเบิ่งกันครับ เราจะระบีใส่มือๆในข้างในครับ มาแกะเบิ่งกันครับผม ครับ ก้อนนั้นนี่ขาดตัวนี้ครับขาดตัวแรก ผมก็เลยซื้อ นี่ครับมาเปลี่ยนตัวเดียวครับซื้อมาตัวละห้าสิบบาท ซื้อมาตัวละห้าสิบบาทครับมาเปลี่ยนมันมาขันออกตัวนี้ขาดพร้อมครับขาด นี่ครับขาดไปสองตัวเลยสาเหตุผมคิดออกแล้วครับมันเป็นอย่างที่ยังโยกสิครับมาเบิ่งไกลๆกัน เห็นไหมนี่ครับ มันจะมีสกรูตัวหนึ่งครับล็อก มันตัวหนึ่งครับสองตัว นี่ครับบนรางนี่ครับมันจะมีสองตัวล็อก ล็อกบ่ให้จานให้ให้ดูมันดินนะครับ นี่ครับให้ดูมันยึดกันหูแล้วหูแล้ว แมน น็อตหายครับ ไม่ใช่ไอ้อันนี้ดินครับเวลาเรียนไปมันสีดังดังลูกปืนแตกครับ ปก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 ครับ ครับเร็วกับแห้งดังแห้งครับ นี่ครับ สาเหตุเจอแล้วเดี๋ยวเขามาเอาดุมออกกันครับนี่ครับแกะออกเราจะเปลี่ยนเสา เสาน็อตครับ สองตัวครับจะไปซื้ออะไรกันครับ เดี๋ยวมาต่อกันครับ เดี๋ยวต่อก็ดุมออกครับ ออกมาแล้ว พอครับ ฟ้าดุ้มรุดแล้วครับ มันจะมีบาร์ครับ พอตีอันนี้ครับไว้ พับเขียวหน่อยครับ เดี๋ยวลองมาขันนะครับเบอร์สามสองครับ นี่ครับ ใส่บล็อกแข็งครับ บล็อกดำแข็ง หมดแล้ว โอ้โหตึงสุดๆครับ มันบล็อกมันอยู่ออกมาหน่อย ลงไหมครับ แข็งครับ โอ้ยบออกแล้วครับน็อตนี่ ออกแล้วครับเติมบออก เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนหาวิธีก่อน ทางไหนดี นี่ขันเขาขันออกมั้งครับเริ่มสิเริ่มสิไปทางเขาแล้วครับอาจสิเปลี่ยนหลักใหม่ทั้งสี่ตัวครับ นี่ครับมันจะมีหลักแถมมาให้ครับนี่ในหนึ่งห่อนะครับตัวละห้าสิบบาท นี่ครับ ชุดมันครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะมีหลักมาให้ เพื่อ บอกได้ว่าเหล็กดีมาไหนครับ นี่ครับ ก็สิพ่อใส่อยู่ครับ เรียบร้อยครับ ยับแล้วครับนี่นี่ครับตีนเหยียบเลย เนี่ยเรียบร้อย นี่ไปสู่แห้งตีน เดี๋ยวเราไปกันครับ น้องที่บาร์ครับ บาร์ทุกดีครับอาจจะติดบาร์อะไรครับเนี่ยหน่อยนึงนี่เฮ้ยเห็นเงาแตกแล้วครับเดี๋ยวมานี่ครับออกถอดครับรถคันดุ้มออกแล้วครับเท่ากับมาถอดน็อตดัมเบรกครับดัมเบรกสองตัวครับตัวบนตัวล่างครับถอดออกแล้วเอาจานออกครับเดี๋ยวเข้าไปออกกัน คัน เห็นไหมครับ ได้ครับสังเกตฟังเสียงดีๆนี่ครับ ขี่ไปดังสิครับ น็อตหลุดนี่น็อตคู่นี่หลุดบนล่างเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวนะผมเอาให้มันเดี๋ยวดูกับตาเอ้ยปืน นี่ครับปืน ปืนยังแน่นอยู่ครับยังดีครับเป็นแค่น็อตจับซื่อครับนี่ครับผู้น็อตจับ ตุ๊กตาดีครับไอ้ตุ๊กปืนดีครับนี่ครับปืน ดีครับ ยังบ่มีห้อยเยี่ยมเอียงครับดีครับเดี๋ยวเรามาเอาดัมเบรกออกกันครับเบรกเบอร์สิบสี่ครับ เอาละ แล้วหนึ่งตัว สปริงเบรกครับ สปริงเบรกครับ เอาไปลงเบรกมือครับเอาสปริงเบรกออกแล้วเข้าไปลงเบรกมือครับ หลังจากเขาลงเบรกมือแล้วครับมันจะสิถอดได้ครับสายนี่มันบังน็อตตัวทางล่างครับ มันบังน็อตตัวล่างเดี๋ยว นี่ครับ เห็นไหม เดี๋ยวนะมองให้มันใกล้ๆ นี่ครับ นี่ของนี่ครับเอาออกมันจะบอกติดน็อตตัวล่างครับนี่ตัวไหนใส่กุญแจแหวนนะครับแหวนเบอร์สิบสี่ นี่ครับ พิจารณาเบื้องดีๆนะครับ บอกออกครับต้องเอาน็อต ยึดขาสายเบรกนี่ครับยึดสายตัวนี้ออก เบอร์สิบสองสิบสองตัวครับ ขันไม่ยากครับ เบอร์สิบสอง ออกครับตัวนึง อีกตัวนึงครับใส่แหวนเบอร์สิบสองครับ อืมออกครับ อย่างซ่าเนี่ย ครับ เนี่ยของดีนี่ เห็นไหมนี่นี่ครับสิบสองสองตัวครับมือสองสองตัว ขายืดดึงเด็กมือครับเอาออกครับ เนี่ย นะครับเอาไปตีกันครับ ลำเด็กสุดดึงมาเลยครับ เนี่ย นะครับดึงไปละเรียบร้อย นี่ บีเบรกครับออกเรียบร้อย ครับผมถามผมเนี่ยมันเป็นหมดครับน็อตหมดนี่ครับสตาร์ทหมด ขึ้น ขึ้นหรือว่าดีครับสองสามครับทำความสะอาดเล็กหน่อย ใส่ได้ต่อขึ้นครับเดี๋ยวมาต่อกันครับ มันเพียงเล็กน้อยครับเนี่ย นี่นะครับนี่มันมีน็อตสองตัวยืดอยู่นี่ครับเห็นไหมน็อตสองตัวนะครับ น็อตรุดเสียเดี๋ยวเฮ็ดให้เกิดปัญหาครับเฮ็ดให้พวกนี้โยกพวกนี้โยกแล้วก็เฮ็ดให้สองตัวนี่เฮ็ดให้น็อตนี่ สั่นสะเทือนครับ แล้วก็เกี่ยวพังครับ เดี๋ยวมาต่อกันครับเดี๋ยวนะครับ ลองมาครับ ต่อเลย ยับครับยับ ดูนะครับ หัวบ้านบอก มองไปครับ ย้อนบ้านหน่อยนึง เรียบร้อยครับ แต่เขาแต่เขามีแค่ตัวเดียวครับมันขาดตัวเดียว ผมก็เลยซื้อมาตัวเดียวเหมือนมาขาดอีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวยังสิไปซื้อมาใส่อีกครับนี่ครับของฮอนด้า นี่ครับของฮอนด้าที่เป็นจะสีครับนี่ครับ ที่พ่อใส่อยู่ครับ นี่ครับ ปกติมันต้องเอา พวกไฮดรอลิกอัดเขาครับ มาต่อเขากันเลยครับ อะไรใคร อะไรครับตัว เรียบร้อยครับแต่ตอนนี้หาโมงกว่าสี่โมงครับร้านอาจจะปิดแล้วครับ ครับไหม สีประตูตรงไหนหน่อย นี่ในซื้อมาใส่อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวมาขัดทำความสะอาดนะครับล้างทำความสะอาดครับขัดจานนะครับขัดทำความสะอาดนะครับ สร้างเดี๋ยวไปซื้อของมืออื่นครับ ไป โอ้ย อะไรครับ ครับ
อู้ ไปเที่ยว
อะไรโอ้ยได้ครับ อย่าทำผมต่อทำผมต่อ ฉันเคย ใส่แค่ตัวเดียวครับถือไว้ใส่ได้ครับกันใส่น็อตสองตัวได้ครับเป็นหนักที่มันไปหาเนี่ยครับ ใส่กันเหมือนเดิม นี่ครับก็เลยครับ ครับผม เลย ทำนี่นะครับ เดี๋ยวอื่นยังไม่เห็นกันต่อครับเเริ่มเริ่มค่ำแล้วครับเดี๋ยวยังมากันไหมครับผม เดี๋ยวพิจารณาไหมครับว่าตัวนี้สิเปลี่ยนบ่เปลี่ยนครับคอนผมตีถือครับน้อยหนึ่งมัน โอ้เสียดาย ครับผมยังว่ากันครับ ครับผมเดี๋ยวต่อครับ หลังจากไปซื้อ นี่ครับซื้อมาแล้วอีกตัวหนึ่ง สรุปว่า ซื้อใส่แค่สองตัวครับตัวนี้มันก็ยังพอใส่ได้อยู่ครับมันแข็งกว่าครับเก็บไว้ครับ บ่จำเป็นก็อย่าไปเอามันออกครับบ่เป็นหยัง แล้วอีก นี่ครับ น็อตขันจานที่ว่านี่ครับนี่ขันสองตัวนี่ครับ นี่ครับผมซื้อมาแล้วนี่ครับ ขันบ่สิบกับแปดผมมาผมไปซื้อมาซื้อเลยซื้อมาสี่ตัวเลย ซื้อมาอย่างละสอง สรุปว่าเป็นเบอร์เก่าครับเบอร์สิบก็ใส่บ่ได้เบอร์แปดก็ใส่บ่ได้อยู่ระหว่างกลางครับเบอร์เก่าเดี๋ยวเขาไปหาซื้อใหม่ครับ เดี๋ยวเขามาใส่ เสาอะไรกันครับ เสาน็อตกันครับ นี่ครับเอาจานเอาดุมใส่ก่อนครับเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะใส่น็อตตัวนี้น้ำกลนครับ เดี๋ยวมาประกอบกันเลยครับผม ตัวนี้ก็ไปเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ ครับใส่ไปเลยครับ เอาอย่างครับ ครับต้องเจ็บให้ไหมครับถือว่าดีครับแต่อยู่ตอกเราบัวนะครับ ครับ โอเคครับเรียบร้อย มันระยะดีครับแล้วใส่จานหน่อย จาน น็อตมันต้องใส่จานหน่อยครับนะครับมาเรียบร้อย หมุนข้างครับ ต่อหูมาตรงกันครับหูน็อตเขาใส่กดครับ ครับครับที่พูดนะครับเรียบร้อยแค่นี้ครับเอาละเดี๋ยวจะยีให้ดีกว่าครับ อ่ะรอเดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวนะครับ อะไรครับสามีพ่อ ไปแล้ว จุดมันมีรอยจุดไหนพอไปยุ่งไปตรงไหนวะ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนครับ ทำกันก่อน เราจะมายึด ยึดมันไงครับเบอร์สามสองนะครับจังใส่ดิดครับ พอทำหนึ่งครับ อาจจะครับ นะครับมาเป็นไงครับ สักหน่อยครับ อันนี้มากดบางของเราครับ ครับตีล็อกครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ครับ ตีล็อกครับไม่บาดเบาครับ คนไก่ มาตีล็อกครับ นะครับ อะไรมาใส่ฟ้าขอบครับ ขอบกันคุณครับ ใส่ดีเบรกครับใส่ดำเบรกครับ ใส่ดำเบรกครับ อีกบัญชีครับ เป็นสี่ตัวเอาดีเลย นี่ถึงขันแนนครับตัวไต่ผมไม่ได้ใส่ บล็อกเอาไว้ครับไปแล้วครับ อีกอย่างนี้ เราจะตกนะครับ อย่างเดียวครับ มือครับสายเบรกมือครับใส่สองสองตัวนี่ครับ เอาเนี่ย ครับ มาทานกันต่อครับผมเมื่อกี้ก็ซับหอนครับตากแดด ตากจะเข้าครับถ่ายต่อครับ เบอร์สิบสองครับ เบอร์สิบสอง ขายตามสายแบบนี้ครับ นะครับ ตามสายกัน สปริงครับ โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งครับลงเดี๋ยวนี้ ลงครับ สปริงสีส้มครับ มาครับเสียงดีครับลงหลัง ออกซ้ายถึงครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นเบรกมือครับ เดี๋ยวผมลองไปขึ้นเบรกมือครับ ขึ้นครับเรียบร้อย ครับใช่แล้วครับเรียบร้อย สองตัวครับ เดี๋ยว ครับบนหัวครับ ใส่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ อาจจะมีสาระในบริสาระเนี่ยครับ สรุปเบสเซ็ตก็คือซื้อน็อตแค่สองตัวนี้ครับตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวละสองบาทครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวละห้าสิบบาทครับน็อตบวกเสาห้าสิบบาทก็คือลงทุนร้อยร้อยบาทครับเอง ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคนที่ของเบิ้งเข้ามาติดตามเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ